เท่าไหร่เนี่ย ฮะ
อันนี้เท่าไหร่พี่
อันนี้60 บาทจะรวม
ก็คือทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้ารวมทุกอย่าง60นะ
จ้ะ
หอยตัวใหญ่ๆเลยค่ะ หอยใช้อย่างดีนะใช้หอยแมคโครนะคะสุกแล้วทุกอย่างค่ะ
ท่านผู้ชมนี่
เฮ้ย ใช่ครับ
ใส่หอมเจียวด้วยนะพี่
ใช่ค่ะ
สูตรเด็ดเลยนะพี่อยู่ตรงนี้เลยนะ
ใช่จ้ะเด็ดเลย
เขาไม่รู้ว่าตกลงอยู่แล้ว
อืม อืม อร่อยท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เรามาแนะนำร้านที่หน้าห้างบิ๊กซีนะคะ เป็นตลาดแบบถนนคนเดินนะท่านผู้ชมทุกวันอังคารนะคะ จังหวัดอยุธยานะท่านผู้ชมร้านอาหารเด็ดที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ เป็นร้านยำขนมจีนนะคะนี่ร้านนี้เลยนะคะ อิสลามทานได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราพาไปดู วัตถุดิบนะคะนี่
ไก่ยอค่ะ
ไก่ยอปลาทูนะคะ
ปลาทู แล้วก็มีหอยมีหมึกจ้า
จ้า ก็เป็นเครื่องเคียงนะท่านผู้ชมนี่ ราคา รวมทุกอย่าง60 บาทนะคะ ปลาทูไก่ยอ40 บาทนะท่านผู้ชมสามารถแยกน้ำได้เลยนะคะอิสลามทานได้นะคะน้ำปลาร้าและก็ไม่น้ำปลาร้านะคะ อันนี้แยกน้ำนะท่านผู้ชม
เสื้อสวยว่ะ
อะไรอะคะพี่
หอมเจียวจ้ะ
หอมเจียว
signature ประจำร้าน
เสื้อสวยนะ
จ้ะ หอมเจียวนะท่านผู้ชม
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เปิดร้านกี่โมงนะคะพี่
บ่ายโมงก็มาขายแล้วจ้ะบ่ายโมงก็ตั้งร้านแล้วจ้ะ
บ่ายโมงถึง3
ค่ะ
ทุ่มเลยไหม
ถึง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มมาจ้ะจนกว่าของจะหมดน่ะ
อ๋อ จ้ะ
จ้ะ
ก็มาที่นี่ทุกวันอังคาร
ทุกวันอังคารค่ะ
พฤหัสเหรอพี่
พฤหัสแม่ค้าไม่ได้มาจ้ะ
อ๋อไม่ได้เข้านะคะ
สั่งได้จ้ะยำหรือแยกคะ
ไม่ไหว
ธรรมดาหรือรวมจ๊ะ ธรรมดาปลาทูไก่ยอ40ถ้ารวมได้ทุกอย่าง60จ้ะ
เอารวมค่ะ
รวมยำเลยนะคะใส่ถ้วยใส่ถุง
หนูไม่เอานี่อย่างเดียวนะ
แมวนี่อย่างเดียว ใส่ถ้วยใส่ถุงพี่
ใส่ถ้วยค่ะ
ได้จ้ะ
เอารสจัดเลยนะไม่ต้องเค็มมาก
รสจัดได้ค่ะ
เขาไม่ยอมบอกไอ้ช่องไหน แกพูดไปด้วยอยู่เลย
นี่ยำแซ่บๆกันเลยท่านผู้ชม
แซ่บๆเลยจ้ะ น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วค่ะไม่ต้องกลัวนะผ่านอย.
จ้า
แล้วอร่อย
จ้าอร่อยนะคะ
อร่อย ผ่านอย.แล้วค่ะอร่อยนะ
จ้า
เท่าไหร่เนี่ย ฮะ
อันนี้เท่าไหร่พี่
โอเค
อันนี้60 บาทจะรวม
60 ก็คือทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้ารวมทุกอย่าง60นะ
จ้ะ
หอยตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
นี่
ค่อยนะ
หอยใช้อย่างดีนะใช้หอยแมคโครนะคะ สุกแล้วทุกอย่างค่ะ
อุ้ยท่านผู้ชมนี่นี่นี่
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ใช่มั้ง
ใส่หอมเจียวด้วยนะพี่
ใช่ค่ะ
อ่ะ
สูตรเด็ดเลยนะพี่อยู่ตรงนี้เลยนะ
ใช่จ้ะสุดเด็ดเลย ใส่ถุงเนาะพี่เนาะ
พอเลี้ยงลูกค้านิดนึง
ด้วย นี่นะลูกค้าจะตามมาก็เพราะเสียงคอนี่แหละค่ะ
เอาไปทอดที่บ้าน
จ้ะ
เออเนี่ย ไหนอ่ะ เท่าไหร่แม่100เอาไปเลยดิ
60นะท่านผู้ชม นี่โรยด้วยหอมเจียว
ต้มหยิบเลยนะจ๊ะพี่สาว
ที่ไหนมากคะพี่
วันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ ขายอยู่ในธรรมศาสตร์ตลาดอินเตอร์โซนค่ะ แล้วก็อังคารอยู่ตลาดนัดหน้าบิ๊กซีนะคะ วันพุธอยู่มสวนะคะ มสวองครักษ์
ค่ะ ค่ะ
วันศุกร์เช้าอยู่ในศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
จ้ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่หลังโลตัสอยุธยาจ้ะ
จ้ะ
นี่ของใคร
ลูกค้า
น้องยำเลย
นี่นะคะ
ฮะ เขาไม่รู้ว่าเขา confirm หรือยังอะไม่รู้ว่าเขาเดี๋ยวเขาลอง รับไปก่อน
พี่อันนี้พี่ขายมากี่ปีแล้วนะคะเนี่ย
5 ปีแล้วจ้ะ
5 ปีแล้ว
จ้ะ 5 ปีเข้าปีที่6ได้แล้ว
จ้ะ
นี่ของน้องฮะ
ตรงนี้นี่เป็นที่ประจำพี่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
หาไม่ยากท่านผู้ชม ร้านยำขนมจีนจะอยู่หัวหน่อยนะคะ
อยู่ทางเข้าฝั่งทางเข้า
ฝั่งทางเข้าเลย
เดินออกมาจากประตูโฮมโปรค่ะเลี้ยวขวามานะ
จ้ะ จ้ะ
ร้านที่2จ้ะ
แป๊บหนึ่งนะครับด้านหลังแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ซูน่ากินเหรอวันนี้ โอเค พี่นึกว่า จะห่างเหินซะแล้ว นี่ใส่
ใส่ถ้วย
ฝนก็มาแล้วนะพี่ ขายของแย่หน่อยนะคะช่วงหน้าฝน
มาที่ไหนไม่ได้หาผ้ามาคลุมแล้ว
ใช่พี่ มาที่ พอเสื้อผ้าเขาเก็บหมดแล้ว เสื้อผ้าเก็บแล้ว
โอ้ยเสื้อผ้ามันต้องเก็บอยู่แล้ว
ถ้าเสื้อผ้าเก็บแสดงว่าเรดาร์มาแล้ว
ใช่แล้ว
แสดงว่าเขาดูเรดาร์แล้วพี่เขียว
นี่ขายไปนะเดี๋ยวเขา ใส่ผ้าก่อน
จ้าแป๊บนะ
มาด้วยกันไหมครับ อ๋อนี่นะอันนี้นะ วางเลยวางเลย
60จ้า ซ่อมหยิบเลยเตง ซ่อมหยิบเลยนะจ๊ะ
ซ่อมหยิบได้เลยนะคะ
ใครต่อพี่โยคนไหนต่อ
เดี๋ยวลืมซ่อม
คนไหนต่อ
เอารวมทุกอย่างใส่ถุงนะ
ลงทุกอย่างเลยถุงหนึ่ง
ยำเลยใช่ไหม
แล้วก็พี่ใครมาก่อน
พี่นู่น
โอเค
พี่คนไหนไม่รู้เหมือนกัน
พี่นะโอเคแล้วก็พี่
ต่อไปต้องมีบัตรคิวแล้วนะพี่
บัตรคิวเคยเอามานะ
วันไหนเอาบัตรคิวมาไม่มีลูกค้า
ไอ้
อ้าว
กี่ชุด เอ้ยขอบคุณมากค่ะ
วันไหนเอาบัตรคิวมาไม่มีลูกค้า
เอากี่ชุด สองเอาไปฝากแม่ด้วยชุดหนึ่ง
ต้องอย่างนี้แน่ให้ยืนแบบกดดันแม่ค้าไว้
เฮ้ยใช่เหรอ ได้ยินเปล่า
อะไรอ่ะ
ของแตม
โอเคของแตมไม่ใส่พริก
แล้วก็ของแม่ไม่ก็ใส่พริกเหมือนกัน
โอเคของแตมไม่พริกไม่ผักของแม่ไม่พริกโอเค
ขอบคุณมากค่ะ ยั่วๆเลยจ้า
พี่เดี๋ยวมาเอานะ ยำเลยหรือแยก
ยำขนมจีนไหมคะ
ธรรมดา ธรรมดาใส่ไก่ยอกับถั่วแล้วก็ปลาทู สามอย่างนี้เหรอได้จ้าใส่ถ้วยในถุงพี่ ได้จ้า
ที่เมียกินอยู่
ได้จ้า
โอ้โห
โอเค
โอ้โห
รสจัด โอเค
ใส่ถุง
ถุงเนาะ
เฮ้ย
ไปต่อ
ของพี่แยกค่ะ เอา ไก่ยอปลาทูแล้วก็
มีแยกน้ำกับไม่แยก
จ้ะ
มีทะเลแล้วก็
ไม่เอาผักเนาะ
ไม่ทะเล
ธรรมดา
หอมเจียวอย่างเดียว
ใช่
ปลาทูกับไก่ยอ จ้ะ
โอ้อยากเลย
เออ
นี่ของใครนะ
ของ
น้องมาไหนแล้วพิสุน่า พิสุน่าได้แล้วจ้า ได้ค่ะ
แป๊บนะเตง
โอ้ย มันยังไม่พังลูก โอเค ของน้องรวมใช่ไหม
รวม
โอเค
ปะวะ
รวมเปล่าวะ
ดูดิ รวมหรือธรรมดาธรรมดามั่ง ลืมแล้ว อันนี้ไม่เอาไม่เอาอ๋อไม่เอาหนูนึกว่าเอาแต่นู้น
โอ้ น้องเขาเอารวม น้องเขาเอารวมธรรมดาให้เขา โอเคจ้า
ไม่ได้
40 บาทจ้า
จับ จับปล่อยจับ
ของพี่เอาธรรมดานะ
ค่ะ
แต่พิเศษใช่ไหมเองหรือยังไง
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาโอเค
แยกน้ำก็มีนะท่านผู้ชมสั่งแยกน้ำก็ได้นะคะ ยำไปก็ได้
ถ้ายังไม่ทานแยกน้ำไปค่ะเดี๋ยวเส้นมันแห้งเร็วนะ
สบายมากพี่ ที่เอาไปแช่ช่องผัดนะ
อิสรามทานได้
จะลามทานได้
ใช่ครับร้านนี้ไม่มีหมูนะ
เอาธรรมดาเผ็ด
สองสามมาร้านว่า
ยำเลยนะ
ไม่มามันเข้าไปข้างใน
ไม่ใส่ เข้าไปข้างในน่ะ
พี่มียำเลยอีกชุดหนึ่งนะที่ผู้หญิงสั่งอ่ะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวลืม
เนาะพี่จริงผมก็ยังเบื่อเลย ตื่นมาก็อาหารตามสั่งไม่อาหารตามสั่งก็ก๋วยเตี๋ยว ตกเหรอ
ใส่ถ้วยใส่ถุงแดง
ใส่ถ้วย
ใส่ถ้วย
แล้วก็แยกเป็นสองชุดธรรมดาทั้งคู่ เนาะอันนี้ก็ธรรมดานั่นก็ธรรมดา แล้วของน้องอันนี้ใช่ไหมโอเค
ใส่นี่เพิ่มไปด้วยก็ได้ค่ะ
หอมเจียวโรยหน้าไปเนาะ
พี่เขียวมีสัก 200ป่ะ
รสจัดใช่ปะ กลางกลาง มะนาวหน่อย
มา นี่ของพี่นะ
ถ้วย
ขายดีๆนี่ขนมจีนกี่โลอะพี่
ก็
15 โล20 โลแล้วแต่บางวันจ้ะ
เรียกลูกค้านะพี่นะ
ใช่ค่ะ อย่างนี้ลูกค้าจะจำได้ค่ะว่าแม่ค้ามาแล้ว
จ้า มาแล้วนะคะ
หาดควัน
เดี๋ยว
อืดหมดแล้วนะเดี๋ยวก็ไม่อร่อย ยังไม่ครบ10 นาทีครับ
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาทานร้านยำขนมจีนนะคะ
ของ DSL เมื่อกี้สั่งอะไรนะ
พี่ชื่อพี่เกรซเหรอ
แยก
อันนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ ร้านยำขนมจีนของพี่เกรซนะท่านผู้ชมก็สามารถมาได้นะคะ ที่ตลาดหน้าบิ๊กซีนะคะ
ธรรมดา
อยุธยานะท่านผู้ชมเป็นถนนคนเดินนะคะ ที่เขาจะขายอยู่ที่นี่ทุกวันอังคารนะคะ เปิดร้านช่วงบ่าย3 โมง
บ่ายโมงก็เปิด
บ่าย
บ่ายโมงก็เปิด
แล้วจ้า
โมงก็เปิดแล้วท่านผู้ชมนะคะ
แล้ว
ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ ถึง3 ทุ่มเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ เดี๋ยว เราไปหาที่ชิมกันนะท่านผู้ชม
จ้า
จ้า มาค่ะท่านผู้ชม เราได้แล้วนะคะยำขนมจีนของเรานะ อันนี้จะราคา40 บาทนะคะ เป็นแบบเราไม่ได้เอาทะเลมานะ เขาจะมีเป็นปลาทูแล้วก็ไก่ยอนะคะ ร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดนะคะรสแซ่บนะ จัดไปค่ะคำแรกหอมมากเลย อืม อืม อร่อยท่านผู้ชม อาจจะแบบมองไม่ค่อยนี่เนาะ มันค่ำมันมืดแล้วนะท่านผู้ชมแล้วก็ฝนกำลังจะตกนะคะ รสจัดชอบมากท่านผู้ชมอร่อยมาก ให้ปลาทูเยอะเลยนะเนี่ย ให้ปลาทูเยอะเลย ชอบให้พี่เขาใส่ผักเยอะนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ40 บาทคุ้มมากท่านผู้ชม นี่นะคะ ใครที่อยากมาชิมนะก็อย่าลืมเนาะ ที่หน้าบิ๊กซี เขาเรียกว่า ตลาด บิ๊กซี อยุธยานะท่านผู้ชม ที่เขาขายแค่วันอังคารนะ สายแซ่บห้ามพลาดนะคะอย่าลืมมาตำนะคะ อร่อยมากค่ะ